สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดมาที่ 24 สิงหาคมถึง 23 กันยายนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ เหมือนเดิมเลยประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ เรื่องราวที่เปิดออกมาเป็นเรื่องราวโดยกว้างนะคะ แล้ววันที่ตุกแจ้งไปเมื่อกี้เป็นการดูดวงหลักโหราศาสตร์แบบตะวันตกนะคะ แต่ถ้าใครคิดว่าสะดวกดูแบบไทยก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันค่ะ แล้วก็ เรื่องราวที่เปิดออกมานะคะบางอย่างเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องราวที่เราสามารถนำไปปรับเปลี่ยนในชีวิตเราได้ในเรื่องของที่ควรระวังหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ตุกษะทำ3สถานะนะคะ เรื่องความรักโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีแฟนแล้ว แล้วก็มีเรื่องราวของเรื่องรวมๆทั่วไปการเงินการงาน หรือสิ่งที่ไพ่อยากจะเปิดออกมาให้เราเห็นนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันได้เลยค่ะเริ่มมาที่คนโสดก่อนนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ เท่าที่ไพ่เห็นมีชาวราศีกันย์ ชาวราศีมังกรนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ หรือใครก็ได้ แต่จากที่ดูแล้วเนี่ยพอดูจากภาพรวมทั้งหมดแล้วถามว่าชาวราศีกันย์เนี่ยจะมีใครเข้ามาไหม ตุ๊กมองว่าตัวคุณเองในช่วงนี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก็บตัวสักนิดนึงนะคะ หรือไม่ค่อยได้แฮปปี้กับชีวิต มีเรื่องที่กังวลใจ มีเรื่องให้คิด คุณ ไม่สามารถที่จะนำตัวเองไปพาหาความสุขได้อะไพ่ของคุณอาจจะเป็นคนที่กำลัง move on จากความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆที่ผ่านมา หรือเรื่องราวทะเลาะกับใครบางคนเช่นพ่อแม่พี่น้องหรือเพื่อนนะคะ ไพ่ของคุณไม่อยากคุยกับใคร หรือคุยกับใครแล้วเรามีความรู้สึกว่ามันไม่คลิก หรือมีความรู้สึกคนละทัศนคติ ไพ่กำลังบอกว่าถ้าเกิดเราอยากเจอความรักในช่วงเดือนนี้ อยากจะให้คุณเปิดใจให้กับใครบางคนนะคะ คนที่เป็นคนใหม่ๆไปเลยนะ เพราะว่าไพ่ส่วนใหญ่เนี่ยถามว่ามีคนเข้ามาไหมตุ๊กว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนขวนขวาย คนที่เข้ามาส่วนใหญ่มักจะเป็นคนที่หวังแค่เพียงร่างกายของเรานะคะ หรือเป็นคนที่ไม่ค่อยดีพูดจาไม่ดีกับเรานะคะ แล้วสุดท้ายเราก็จากเราไป ไพ่ยังเอาแน่เอานอนกับความสัมพันธ์ หรืออะไรที่มันจะคงเส้นคงวาไม่ค่อยได้ แต่ไพ่ของตัวคุณเอง ถ้าสมมุติตัวคุณเองเปิดใจนำพาเราไปอยู่ในที่ที่ดีๆ มักจะเจอคนดีๆนะคะ แต่ก็ไม่เชิงซะทีเดียว เพราะว่าดูแล้วในเดือนนี้มันออกจะแนวยุ่งวุ่นวายกับเรื่องอื่นๆ หรือมีปัญหาหนักอกหนักใจในเรื่องอื่นๆมากกว่านะคะ จนเรื่องความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องแทบจะ ตุ๊กว่ามันเป็นเรื่องสุดท้าย ด้วยซ้ำไปที่คุณจะสนใจนะคะ อย่างนั้นไหนๆเราก็ดูกันแล้ว ตุ๊กขอดูแนวโน้มหน่อยค่ะ จริงๆแล้วมันจะมีใครสักคนไหมที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกดี เห็นชัดว่าไพ่บอกว่าไม่นะคะ ไพ่มี Justice ค่ะ มีชาวราศีตุล เดือนนี้เป็นเดือนอาจจะต้องมีการ คิดอะไรบางอย่างในการวางแผนที่จะทำอะไรบางอย่างแบบชัดเจนลงตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องอะไรก็ตาม หรือการตัดสินใจที่ฉันจะอยู่คนเดียวนะคะ น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า ขอดูบทสรุปของคนโสดชาวราศีกันย์ค่ะไพ่มี7ถ้วย Imagine เยอะคิดเยอะนะคะ มันไม่ใช่ว่าคิดในเรื่องราวของอดีตอย่างเดียวหรอกแต่การที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหรือใครที่เข้ามาคุณมีความรู้สึกคนนั้นยังไม่ได้ทุ่มเทกับคุณเพียงพอไพ่มีชาวราศีกุมนะคะมันพอมีคนเข้ามาบ้างสำหรับใครบางคนแต่ยังเป็นคนที่ยังเอาแน่เอานอนกับความสัมพันธ์ไม่ได้เลย พูดว่าเอาแน่เอานอนก็ไม่ใช่พูดว่าคิดอะไรกับความสัมพันธ์ไม่ได้เลยดีกว่าไพ่เป็น The Moon ค่ะได้แต่รอคอยนะในเรื่องของความรักคงยังไม่มีใครเข้ามาจริงๆขอดูไพ่ Romance Angel หน่อยค่ะ ไพ่ Romance Angel ของคุณเป็น Deserve Love ค่ะ Attraction คุณต้องมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างก่อนหรือคุณต้องมี passion ของตัวคุณเองก่อนในการที่จะให้ใครบางคนเข้ามาหาเราอะนะแต่ไพ่ของคุณไพ่เป็น Deserve Love เนี่ยหมายถึงความรัก ที่เราจะได้รับมันต้องเป็นรักที่ดีๆจริงๆเพราะฉะนั้นในเดือนนี้โชคอาจจะยังไม่เข้าข้างแต่ในภายภาคหน้ามันอาจจะมีโอกาสนะคะไพ่ขึ้น Express Your Love เนี่ยบางทีหมายถึงอาจจะต้องเป็นเราที่เปิดใจแล้วเป็นคนเข้าหาความรักบ้างค่ะ มาต่อกันที่คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะที่เห็นมีชาวพฤษภชาวราศีเมถุนชาวราศีสิงห์ชาวราศีพิจิกนะคะ ที่เข้ามาในความสัมพันธ์นี้หรือใครบางคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่แต่ไพ่ตุ๊กบอกเลยว่ามันออกไปในทิศทางที่ไม่ดีนะคะถ้าใครที่มีความรู้สึกว่าเราไม่อยากฟังอะไรตรงนี้ก็ให้ปิดมันไปได้เลยนะตุ๊กบอกไว้ก่อนว่าไพ่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเข้าข้างและจะไม่ดีค่ะเป็นคำพูดแรงๆด้วยซ้ำไปตุ๊กมีความรู้สึกว่าคุณจะทนกับความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วไพ่ของคุณเป็นคนที่นิ่งร้องขอรอโอกาสนะคะกับใครสักคนหนึ่งที่เขาปิดใจกับคุณไปตั้งนานแล้วเขาชอบใครบางคนอยู่ที่ไม่ใช่เรามีเรื่องราวของรักสามเศร้าหรือการเจ็บปวดในความรู้สึกของใครบางคนที่เขารับรู้ได้อาจจะหมายถึงตัวคุณเองตัวเขาเองรับรู้ความรู้สึก ของคุณได้ทุกอย่างแต่เขาไม่สามารถที่จะ give ความรู้สึกของเขาให้กับคุณได้นะคะไพ่ของเขามองคนอื่นดีกว่าคุณถ้าเขาเปรียบเทียบ ตัวคุณเองจะอดทนค่ะอดทนกับความสัมพันธ์นี้มากๆในเดือนนี้เพราะคุณยังมีความรู้สึกว่ามันยังเป็นไปได้มันยังไปต่อได้แต่ทั้งที่รู้ทั้งรู้อันเนี้ยตุ๊กคิดว่าคุณค่อนข้างที่จะเข้าข้างตัวเองเลยว่าคุณถ้าความสำเร็จอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นในเคสนี้ใช้ไม่ได้นะคะเพราะใครบางคนนะคะใจมันออกห่างไปแล้วจะมองว่าตอนนี้เป็นเพื่อนกันก็ยังไม่ได้เลยแค่เป็นแค่คนรู้จักและพร้อมที่จะ move on ไปเจอคนใหม่ๆมากกว่านะคะ อย่างนั้นเดี๋ยวตุ๊กจะเปิดแนวโน้มให้เพิ่มเติมนะไหนๆก็ดูมาถึงตรงนี้แล้ว แนวโน้มเพิ่มเติมอ่ะไพ่เป็น3เหรียญค่ะมี2เหรียญ ไพ่มีชาวราศีกรกฎนะคะ แต่ตุกเห็นการเริ่มต้นใหม่ หรือการที่ถ้าเรายอมปล่อยใครบางคนออกไปจากชีวิตเรา มันเป็นไปได้ว่าเราจะเจอคนใหม่ๆ หรือมีใครเข้ามาทดแทนทำให้เรารู้สึก ใจชื้นขึ้นมาบ้าง หรืออาจจะหมายเพื่อนติดต่อใครบางคนให้เราได้รู้จักอะไรแบบนี้นะคะ เป็นไปได้ค่ะ อย่างนั้นสุดท้ายเลยขอดูบทสรุปเลยแล้วกันนะคะ ไพ่อาจจะไปเร็วนิดนึง เพราะตุ๊กดูแล้วว่ามันเป็นลักษณะของการทำนายที่ค่อนข้างที่จะปิดโอกาสนะคะ ในเรื่องความรัก ไพ่เป็น The World ค่ะ ใครบางคนที่คุยกับชาวต่างชาติต่างศาสนานะคะ หรือคนที่อยู่ห่างไกล คุณอาจจะต้องกังวลใจสักนิดนึง เพราะบางทีบทเขาจะไปเนี่ยไปแบบไม่ลาไปแบบไม่บอก เพราะฉะนั้นพอมันหายไปง่ายดายเนี่ย คุณจะรู้สึก กังวลใจมากๆ เกิดอะไรขึ้น รู้สึกเขาเรียกว่ารู้สึกตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ แต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะรู้ว่าจริงๆสถานการณ์แบบนี้มันก็ไม่ใช่แค่ครั้งแรก หรือคุณจะมีความรู้สึกว่าจริงๆเราอาจจะไม่ใช่ไทป์เขาอยู่แล้ว แล้วเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่เป็นไทป์เราอยู่แล้วนะคะ ขอดู Romance Angel หน่อยค่ะ To Love ค่ะ This could be the one ไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่ให้กำลังใจล้วนๆนะคะ หมายถึงในอนาคตคุณจะเจอใครที่ดีกว่า แต่อาจจะไม่ใช่คนคนนี้นะคะ คุณอาจจะต้องเปลี่ยนความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็มองหน้าที่จะหาคนใหม่ๆที่ดีๆกว่านะคะ ใครบางคนจะเข้ามานะคะ ตุ๊กคิดว่าใครบางคนจะเข้ามา ภายในปีนี้แหละ เข้ามาแน่นอน แต่เป็นคนที่เขาเรียกว่า this could be the one เลยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็น partner จริงๆนะคะ เนี่ย เป็น partner เป็น true love เพราะฉะนั้นเนี่ย พลังงานลบๆเนี่ย มันจะออกไปจากเราก่อนในช่วงนี้ เพื่อให้เราได้เจอคนใหม่ๆที่ดีกว่าค่ะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วชาวราศีกันย์ไพ่ในทิศทางของคุณเดือนนี้ดูเหมือนจะเป็นฝ่ายคุณนะคะที่นอกใจ หรือเป็นคนที่มองหาคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์ ถ้าคุณแอบคุยกับใครบางคนอยู่ ตุ๊กบอกว่าให้เลิกซะนะคะ ให้เลิกคุยไปเลยนะคะ ให้จบกับคนที่ไม่ใช่แฟนเราไปเลย ไพ่มีชาวราศีกรกฎ มีชาวราศีมังกร มีชาวราศีพฤษภหรือใครก็ได้นะคะ แต่ไพ่หมายถึงมีใครบางคนมันอาจจะเป็นไวเวอร์ซ่าก็ได้นะ แต่อันนี้ตุ๊กพูดในฝั่งคุณก่อน ดูเหมือนว่าคุณ น่าจะเป็นคนที่ไม่ได้รู้สึกผิดในการกระทำที่เราทำ บางทีมันอาจจะหมายถึงว่าที่เราทำไป เพราะว่าแฟนเราเคยทำก่อน มันมีการ ประชดประชันอะไรกันเกิดขึ้น เดือนนี้จะทะเลาะกันรุนแรงนิดนึงนะคะ จากคุณนี่แหละที่เป็นฝ่ายทะเลาะ แต่ไพ่หมายถึงว่าตัวแฟนของคุณนะเขาสามารถที่จะให้อภัยแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับคุณได้นะคะ คือเขาจะปล่อยวางกับเรื่องที่เกิดขึ้น บางทีอาจจะหมายถึงว่าก่อนหน้านี้เขาเคยทำอะไรไม่ดีกับคุณไว้ พอคุณกระทำกลับกับเขาบ้าง มันทำให้เขารู้สึกสำนึกในตัวเองได้อย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้ ตัวเขาไม่ว่าคุณจะทำผิดอะไรนะ ตอนนี้เหมือนเขาจะกอดคุณเอาไว้อะค่ะ ก็คือ ยังไงก็เราจะผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปด้วยกันนะ เพราะไพ่มี The Hierophant ค่ะ มี Queen of Swords 8 ดาบ คนคนหนึ่งพยายามที่จะดึงตัวเองออกมาจากความรู้สึกที่ไม่ดี แล้วบอกว่าไม่เป็นไร ถ้าจะต้องเลิกจะจบกันไป ก็จะยอมรับความจริง แต่อีกฝ่ายหนึ่งคิดว่าน่าจะเป็นเขา ก็จะบอกว่าไม่เป็นไร ฉันให้โอกาสได้ เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ อะไรประมาณนี้นะคะ เราคบกันมาตั้งนาน ฉันเคยทำเธอเสียใจ ฉันรู้สึกแล้ว ตอนนี้มันไม่ดี เพราะฉะนั้นฉันจะขอโอกาสอีกสักครั้งหนึ่ง เรามาเริ่มต้นกันใหม่เถอะ มันจะเป็นอะไรประมาณนี้นะคะ งั้นขอดูแนวโน้มหน่อยค่ะ แนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอีกใบนะ ตุกคิดว่าจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นตัวคุณเองมากกว่านะคะ ที่คุณอาจจะพยายามเรียกร้องความสนใจอะไรบางอย่างด้วยการจากออกมาจริงๆ จนทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ไว้วางใจอะว่าฉันจะอยู่ได้ไหมถ้าไม่มีคุณประมาณนี้ ไพ่มีชาวราศีธนูนะคะ มันเป็นอะไรที่บางทีอาจจะหมายถึงเรื่องของระยะทางก็ได้นะ บางคนอาจจะคบคนห่างไกล มันเลยทำให้รู้สึกไม่มั่นใจ มีความเซนซิทีฟในความสัมพันธ์มากขึ้น มีความรู้สึกว่าเหมือนจะไปต่อไม่ได้ ต้องการความช่วยเหลือจากใครบางคนหรือต้องการความช่วยเหลือจากอีกฝ่ายหนึ่งให้มีความรู้สึกมั่นใจมากขึ้นนะคะ ประมาณนี้ ขอดูบทสรุปหน่อยนะคะ ขอดูอีกใบนะ สำหรับคนที่อยู่ห่างไกลโดยเฉพาะเลยนะ ไพ่กำลังจะเปิดขึ้นมาตุกว่าคนอยู่ใกล้ปัญหาไม่ค่อยใหญ่สักเท่าไหร่ คนที่คบกับชาวต่างชาติ คนที่อยู่ห่างไกล ปัญหาระยะทางเนี่ยมันเป็นต้นเหตุ การสื่อสารมันเป็นต้นเหตุนะคะ แล้วก็อะไรหลายๆอย่างที่มันเป็นเรื่องของการพูดหรือการสื่อสารที่ไม่ตรงจุดเนี่ย มันเป็นต้นเหตุทำให้คุณสองคนมีเกณฑ์ที่จะอยากจะเบรกความสัมพันธ์ หรือมีเกณฑ์ไม่เข้าใจกัน มีเกณฑ์หึงหวงกันเกิดขึ้น หึงหวงแบบว่าไร้สาเหตุขึ้นมานะคะ แต่ไพ่มันมีเรื่องของการแอบคุย แอบจ้อแอบแจ๊กับใครที่ทำไปเพราะเพื่อเรียกร้องความสนใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเป็นฝ่ายทำให้หยุดการกระทำซะ แต่ถ้าเขาเป็นฝ่ายทำให้คุณ warning เขาได้เลยนะคะ เพราะจริงๆแล้วมันเหมือนเป็นการกระทำที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ย คือเขาเรียกจงใจที่จะทำเพื่อเรียกร้องความสนใจจากอีกฝ่าย ไม่ได้จงใจที่จะนอกใจจริงๆนะคะ ประมาณนี้เนาะ อย่างนั้นขอดูไพ่ Romance Angel หน่อยค่ะ ขอดูไพ่ Romance Angel หน่อยนะคะ True Love Reconciliation โอ้ยได้ไพ่เหมือนกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเลยแต่ต่างกันแค่ใบนี้ จริงๆ คู่นี้คู่กรรมคู่เวรคู่ love ค่ะ ถ้าออกมาอย่างนี้นะ True Love this could be the one ค่ะ มันเขาเรียกว่าพอมาถึงคนที่เป็นคู่แล้ว เขาเรียกว่าความเชื่อใจความมั่นใจเนี่ย มันต้องสถิตอยู่ในตัวเองอะค่ะ ให้เราตระหนักให้ได้ว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วเราควรต้องมีความไว้ใจซึ่งกันและกัน แล้วก็มีการแชร์ความรู้สึกซึ่งกันและกันแบบอยู่เรื่อยๆอ่ะเป็นเนืองๆอ่ะไพ่บอกว่า true love ค่ะ มันไม่มีอะไรที่มันจะหนีหายกันไปได้นะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะเป็นคู่กรรมคู่เวรกันด้วยก็ได้ แล้วก็เป็น this could be the one ค่ะ ตัวเขาก็ดีที่สุดสำหรับคุณ ตัวคุณก็ดีที่สุดสำหรับเขา เพราะฉะนั้นอยากให้พยายามประคับประคองความสัมพันธ์นะคะ ถ้าสมมุติคุณทำอะไรผิดหรือเขาทำอะไรผิด ตุ๊กคิดว่าต่างคนต้องเป็นต่างคนที่ต่างให้โอกาสซึ่งกันและกันแล้วค่อยๆคุยกันค่ะ อันนี้ก็คือทั้งหมดนะคะในเรื่องของความรักค่ะ ในเรื่องของการงานการเงินและเรื่องทั่วๆไปนะคะ ในเดือนนี้สิ่งที่ควรระวังนะคะ ตุ๊กอยากให้คุณระวังในเรื่องของการที่จะแพ้ทางใครบางคน แพ้ใจใครบางคนนะคะ ไพ่ของคุณเหมือนกับว่าถ้าเกิดสมมุติต้องจับไม้สั้นไม้ยาวเนี่ย คุณจะได้ไม้สั้นเป็นคนที่จะต้องออกไปนะคะ คือเป็นอะไรที่เหมือนจะได้เป็นฝ่ายที่จะต้องยอมแพ้แล้วออกไป ถามว่าคุณกดดันไหมตุ๊กคิดว่าคุณไม่ได้กดดันขนาดนั้น แต่คุณมักจะเป็นคนที่เป็นผู้เสียสละ แต่คุณก็เป็น fighter ในเวลาเดียวกันนะ สมมุติว่าในที่ทำงานนะคะ มันอาจจะมีเหตุการณ์ที่ว่า คุณทำงานร่วมกันกับเพื่อนทุกคน แต่ว่าเพื่อนคุณเป็นฝ่ายผิด แต่คุณรับแทนอย่างเงี้ย การรับแทนของคุณไม่ได้ทำให้คนรู้สึกแบบว่าโอ๊ย ดีจังเลยหรืออะไรเงี้ย คือไม่ได้รู้สึกอย่างนั้น แต่รู้สึกเหมือนคุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณทำไปจริงๆแล้วมันเปล่าประโยชน์อะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะปกป้องใครตุ๊กอยากให้คุณปกป้องตัวคุณเองก่อนนะ เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ไม่ค่อยได้ happy สักเท่าไหร่ในการที่จะออกไปไหนไปเจอใคร แต่ว่าสำหรับบางคนคนที่ทำธุรกิจหรืออะไรก็ตาม ตุกว่ามันเป็นเดือนที่ดีในการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ หรือเป็นเกณฑ์ของการย้ายงานอะคือถ้าใครอยากจะเปลี่ยนงานหรือแบบอยากจะออกจากงาน หรือถ้าโดนออกจากงาน ก็จะได้งานดีๆ งานใหม่ๆนะคะที่จะได้ทำอะตุ๊กคิดว่าค่อนข้างดี เรื่องเงินเนี่ยมองไม่เห็นเลยนะคะ ตุ๊กคิดว่ามันน่าจะไม่มีอะไรที่ต้องมาเตือนให้กังวลใจแหละ แต่ว่ามีไพ่ The Tower The Magician ค่ะ บางทีแล้วอ่ะเราอาจจะ ตัดสินใจอะไรผิดพลาดก็ได้นะ ในการทำอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นระวังในเรื่องของการตัดสินใจ หรือการที่จะกลับมาทำอะไรบางอย่างแล้ว มันยังเป็นอะไรที่มันเป็นแค่โครงการอะสมมุติถ้าเกิดคุณคิดจะทำโครงการอะไรบางอย่าง แล้วคุณคิดว่าเดี๋ยวนี้จะลงมือทำเลยอะตุ๊กอยากให้คุณรอบคอบหน่อยนะ คุณเป็น fighter ก็จริง คุณเป็นนักสู้ก็จริง แต่ว่าคนที่เป็น fighter เป็นนักสู้มันก็ต้องมีความรอบคอบด้วยนะคะ เพราะว่าคุณขาดตรงนี้ไป ขาดการปกป้องตัวเองอะค่ะ ปกป้องคนอื่นมากกว่า มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเรานะ เพราะฉะนั้นก็ ในเรื่องสุขภาพ ไม่มีอะไรค่ะ ดูเหมือนจะมีเรื่องของความกังวลใจหรือความเขาเรียกว่าความวิตกกังวลว่าสิ่งที่เราทำลงไปมันถูกหรือเปล่า มันก็อาจจะทำให้ปวดหัวหรือคลื่นไส้หรืออะไรได้นะคะ แต่ว่าแบบมวนท้องหรืออะไรเงี้ยแค่นั้น แต่มันไม่ได้เป็นโรคร้ายแรงหรืออะไรนะคะ ไม่ต้องระวังอะไรมาก แต่ว่า ไม่รู้สิเดือนนี้มันเป็นเดือนที่ไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่นะคะ ทั้งเรื่องความรักเรื่องการงานหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณจะผ่านไปได้ค่ะ อันนี้ก็คือทั้งหมดของคุณเลยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ